วันนี้ได้มา1คันครับ ISUZU MU-X 1.9 Blue Power เกียร์ธรรมดา นานๆได้มาทีนะครับ หลายๆท่านถามเข้ามาว่ามีรุ่นนี้มีมาไหมนะครับ วันนี้ผมพาไปดูนะครับว่าคันนี้สวยและคุ้มค่าแค่ไหน เดี๋ยวไปดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทางช่องทาง YouTube Channel หรือว่าแฟนเพจ Facebook รถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ผมเป็นต่อนะครับ ขออนุญาตมานำเสนอรถยนต์เข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ที่อย่างได้เกริ่นได้กล่าวไปแล้วนะฮะว่าเป็นรถ ISUZU MU-X 1.9 Blue Power ต้องบอกว่าเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual เนี่ยหายากนะครับในตลาดมีน้อย วันนี้ผมได้มาคันหนึ่งใครที่พลาดคันก่อนนะครับคันนั้นผมขายไปแล้วที่ลูกค้าที่ อุดรนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าได้มาอีกหนึ่งคันราคาถูกกว่าด้วยนะครับแล้วก็ได้ของแต่งมาพอประมาณเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับในเรื่องของหน้าตานะครับอย่างที่บอกครับตัวนี้เป็น 1.9 Blue Power โดยปกติแล้วนะครับถ้าปี 2016 หรือนะฮะปลายปี 2016 ตัวนี้ไฟหน้ามันจะแตกต่างไปนิดนึงนะครับในเรื่องของการ minor change อีกทีหนึ่งก็คือไฟหน้าเขาจะเป็นไฟตัดถ้าภาษาเราเรียกก็เรียกว่าไฟตัด ตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟ daytime running light ก็จะประมาณนี้ โคมไฟลูกแก้วไฟโปรเจคเตอร์ก็อยู่ตรงกลางเหมือนตาเหมือนดวงตาประมาณนี้อันนี้คือตัว minor change นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เองนะครับในตลาดนะฮะก็เหมือนที่บอกครับมีน้อยเพราะว่าไม่ค่อยมีที่เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับโดยรวมถือว่าสวยครับนะฮะโดยรวมถือว่าสวยแล้วก็ใช้ได้เลยนะฮะใช้ได้เลยสำหรับสีขาวมุกตัวนี้นะครับ รอบคันกันหน่อยรอบคันกันหน่อยสำหรับ คือจริงๆอ่ะถ้าดูภายนอกนะครับ ตัว ISUZU เองนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 หรือ 3.0 หรือเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้อะไรต่างๆเขาจะไม่ได้ แยกก็คือไม่ดูไม่ออก <laughs> เอาง่ายๆว่าดูไม่ออกดูภายนอกนี่เหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกันเลยทำให้เราบอกว่าคนที่ขับตัว ธรรมดาหรือตัวเริ่มต้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเหมือนขับตัวท็อปนะฮะไม่ได้บอกว่าเป็นเครื่อง 1.9 นะไม่ได้บอกเป็น 3.0 หรือเป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดาโดยรวมออปชั่นเหมือนกันเลยมีราวหลังคา มี rack หลังคามาให้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่ารอบคันนี่นะฮะสวยเลยทีเดียวนะครับเนี่ยให้ดูรอบคันก่อน เห็นไหมครับสีขาวมุกนะฮะแล้วก็ ด้านหลังนะฮะด้านหลังนี่ฮะมี เป็นกันชนท้ายเนี่ยนะฮะตัดสีเทาดำมาสวยนะเห็นไหมครับเขาจะสลับเล่นสีมาให้ด้านล่างนะครับคันนี้ก็พิเศษก็คือมี ครอบโครเมียมรอบคันเลยนะ ไฟหน้าเมื่อกี้ก็มีนะครับไฟท้ายก็มีมาให้แล้วก็ ฝาปิดถังน้ำมันเนี่ยนะฮะ ก็มีคำว่า MU-X มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงมือเปิดนะมีมาให้เลยเรียบร้อย สวยนะครับคันนี้พร้อมนะฮะอย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นแม็ก นะครับแลนโซ่ขอบ 20 นิ้วนะครับพร้อมยาง 265 50 R20 นะครับขอบ 20 นิ้วก็ถ้า ไซส์มาตรฐานที่เป็น120ก็ควรจะยางประมาณนี้นะยางประมาณนี้เพราะว่าถ้าหน้ายางกว้างกว่านี้หน่อยมันก็จะดูใหญ่ไปเต็มซุ้มไปนะครับแล้วก็หรือจะเล็กกว่านี้ก็จะดูบางไปเนี่ยไซส์มาตรฐานแล้วนะฮะโอเคด้านหน้ามีไฟ daytime มาให้นะครับโอเคนี่ดูภายนอกนะครับดูจากภายนอกก็ถือว่าสวย พอสมควรนะผมพาดูรอบคันนะว่ามีรอย ริ้วรอยหรือตำหนิตรงไหนบ้างไหมนะฮะน้องบอกว่าไม่มีเลยนะ มาดูภายในกันหน่อย เดี๋ยวผมเปิดดูให้ดูรอบคันนะเปิดตรงนี้แล้วก็ออยเดี๋ยวเดินมาด้านหลังนะครับตรงนี้ด้วยนะครับสิ่งที่เห็นนะฮะก็เพิ่มเติมก็คือเป็นเรื่องของพรมนะเป็นพรมเข้ารูปนะครับเป็นพรมเข้ารูปที่เจ้าของเดิมนะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วหลายพันอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ก็ประมาณ 4-5 พันนะครับ ตัวนี้มีมาถึงข้างหลังเลยนะฮะ วางของนะฮะเบาะแถวที่3แถวที่2ก่อนแถวที่2ก็พับเรียบได้นะครับ เขาติดมาให้ตรงนู้นก็วางของแล้วก็เหมือนปูยาวไปเลยนะฮะสามารถนอนได้เลยนะครับอีซูก็อย่างที่บอกครับมีกล่องเก็บสัมภาระด้านหลังให้ด้วยนะตัวนี้ก็ดีฮะเป็นเพิ่มเติมพื้นที่มาให้นะครับ แล้วก็ช่องแอร์อะไรต่างๆก็จะเป็นแบบ built-in มาฝังไว้ข้างในแบบนี้แล้วก็เป็นแอร์แบบ360องศานะครับ สิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็คือเหมือนที่ผมบอกก็คือว่าตัว Isuzu เอง ถ้าเป็นตัวท็อปหรือตัว low หรือตัวไหนก็แล้วแต่เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ออปชั่นเหมือนกันเลยนะครับบางค่ายนี่ต้องบอกว่าถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยคุณก็ต้องได้เบาะกำมะหยี่นะไม่ได้จอนะตัดออปชั่นออกไปหลากหลายแต่สำหรับ Isuzu เองนะครับมีมาให้เหมือนตัวท็อปเลยมี Navigator มีจอ ด้านหน้ามีจอตรงกลางนะครับบนเพดานที่เป็นจอ built-in มาให้เหมือนกันกับตัวท็อปมีกล้องถอยมีอะไรมาให้เพราะฉะนั้นเองขึ้นอยู่กับแค่ว่าคุณจะเลือกเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเองถือว่า อีซูเขาเอาใจตลาดที่ต้องบอกว่าไม่ตัดออปชันนะครับไม่ตัดออปชันออกเลย ป้ายแดงก็ 1,240,000 ประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิด 204,000 นะถ้าผมจำไม่ผิดแต่ค่าขาวมุกก็จะเพิ่มตังค์อีกนะครับโอเคเบาะหนังด้วย ไปดูภายในกันหน่อยนะครับนี่เห็นไหมเกียร์ธรรมดาแต่ได้เบาะไฟฟ้ามาด้วยได้เบาะหนังมาด้วยออปชั่นก็เรียกได้ว่า ครบแหละนะฮะ โอเค ต่างกันนิดนึงนะตรงที่ไม่ใช่แอร์ออโต้นะถ้าเป็นตัว DVD ออโต้จะเป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ที่เป็นทรงโดนัทประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทกันหน่อยนะ สำหรับ เครื่องยนต์ 1.9 เนี่ยผมว่า Isuzu เขาทำได้ดีพอสมควรในเรื่องของเสียง รบกวนนะครับเพราะในห้องโดยสารถือว่าเงียบอยู่ นะโอเค ครับหัวเกียร์ก็นะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับมีอยู่ใน D-Max ประมาณนี้แล้วก็แอร์ก็เป็นแอร์ ที่ต้องบอกว่าก็เหมือนกับใน D-Max นะครับใช้งานง่ายครับแยกส่วนได้ชัดเจนนะครับ แรงลมอุณหภูมิแล้วก็นะตรงนี้เป็นช่องให้ตำแหน่งแอร์ออกมานะครับแอร์วนอะไรต่างๆก็อยู่ตรงนี้ ใช้งานง่ายครับตรงนี้มีเสียบสายกล้องมาให้ไว้ให้แล้วนะสามารถที่จะต่อกล้องได้เลยนะครับตัวนี้มีกล้องถอยนะครับนี่มีกล้องถอยเนี่ยแต่ตรงนี้เราเปิดฝาท้ายไว้นะ กล้องจะสูงนิดหนึ่งนะครับมีกล้องให้นะครับควบคุมมัลติฟังก์ชันอะไรต่างๆจาก พวงมาลัยได้เลยนะครับถือว่า ใช้ได้นะถ้า ISUZU ตัวนี้ นี่ ช่องเก็บเหรียญช่องเก็บพระ <laughs> ผมเรียกช่องเก็บพระนะครับก็หลายๆคนคงรู้ดีว่า ISUZU เนี่ยนะฮะออกแบบมาตัวนี้ยุคก่อนก็ ต้องบอกว่าหลายคนก็เอาพระมาติดอะไรกันตรงคอนโซลนะครับตัวนี้มีช่องเก็บมาให้เลยเรียบร้อยแยกส่วนชัดเจนนะครับตรงนี้เป็นที่เก็บแล้วก็มี power outlet ให้ตรงนี้นะครับ นี่ให้ด้วยโอ้เยอะนะถ้า ISUZU ตรงหัวเข่าด้วยนะฮะมีด้านล่างด้วยเอาดูเลขไมล์กันหน่อยครับออยเดี๋ยวเสียเวลาท่านผู้ชมเขาจะบอกเอ๊ะทำไมไม่บอกเลขไมล์สักทีนี่เลขไมล์นะครับ 113,500 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับก็ 110,000 กิโลโดยประมาณสำหรับรถปี 2016 นะก็เฉลี่ยรถ 5 ปีแหละนะครับรถ 5 ปีตกปีละ 20,000 นิดๆถือว่าวิ่งน้อยนะครับถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่า 1.9 เน้นประหยัดน้ำมันเน้นในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นการใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับขับทางไกลอย่างนี้นะฮะก็ได้นะครับถ้าสำหรับเกียร์แมนนวลนะโอเคในเรื่องของเครื่องยนต์นี่นะครับฝาครอบก็จะสไตล์นี้ประมาณนี้นะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันมาสักพักแล้วแหละนะครับในเรื่องของห้องเครื่องอ่ะให้ดูความเดิมก่อนครับหัวน็อตต่างๆนะครับไม่ขยับ นะแล้วก็ในเรื่องของ แผ่นเพจเห็นไหมครับแผ่นเพจยังอยู่ต้องสีแต้มแบบนี้นะครับ นะก็ต้องบอกว่า เป็นเอกลักษณ์ของ ISUZU เขานะครับแล้วก็ในเรื่องของจุดแต้มเม็ดอาร์คอะไรต่างๆยังอยู่ครบนะครับสติกเกอร์นะยังอยู่ครบนั่นหมายถึงว่าด้านหน้าไม่มีชนแน่นอนนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุใดๆ นะครับถือว่าสมบูรณ์โดยรวมนะใครที่มองหารถเกียร์ธรรมดาอยู่มาพูดราคากันดีกว่านะ เดี๋ยวพูดถึงราคากันหน่อยแจ้งไปแล้วรถใหม่ 1,204,000 บาทวันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขายคันนี้นะครับ 699,000 บาทนะ 699,000 บาทราคานี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้อย่างแน่นอนนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะฮะ 090-521-4444 นะครับ 090-521-4444 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วยเลยสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถนะวันนี้ผมเป็นต่อนะครับขออนุญาตลาไปก่อนมีรถอะไรที่น่าสนใจผมจะพามาชมแบบนี้ในทุกๆวันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ